ร้อนแต่เช้าเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับที่ ไปตรวจงานที่ อำนาจเจริญนะครับ ก็เดินทางมาต่อตอนเช้านี้ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับร้อนแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ อากาศร้อนแต่เช้านะครับวันนี้เป็นบ้านคล้ายๆที่คนชอบกันนะครับที่ผมลงไปนะครับเป็นบ้าน หลังสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับทรงคล้ายๆกันนะครับหลังนี้นะ คล้ายๆกับหลังที่อยู่อุดรนาไอใหญ่ที่ผมลงไปนะครับที่คนชอบเยอะๆนั่นแหละ นี่ครับอันนี้อยู่ที่รัตนบุรีนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ เมื่อวานเราไปอยู่ที่อำนาจเจริญนะครับวันนี้มาต่อที่จังหวัดสุรินทร์นะ เดี๋ยวพาไปชมนะครับลักษณะคล้ายๆกันนะครับกับบ้านที่ลูกค้าชอบนะครับหนังสีน้ำตาลนะ ที่คนชอบเยอะๆนะครับหลังนั้นเลย อันนี้ก็สร้างอยู่ในพื้นที่แบบกว้างมากนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนี่มีระเบียงเหมือนกันนะครับหลังคาคล้ายกันมีห้องนอนสองฝั่งเหมือนกันนะครับ ทรงคล้ายๆกันแต่ปรับแปลนนิดหน่อยครับปรับได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเอาส่วนมากเราก็ไม่ให้ลูกค้าเอาเหมือนกันหรอกครับส่วนใหญ่ ก็จะมีเหมือนบ้างแต่ว่าเรา ก็จะมีปรับแปลนปรับอะไรไปให้มันต่างจากบ้านของ ที่เอาแบบมานะครับมันก็จะ ต่างกันบางส่วน ขยับห้องขยับนู่นขยับนี่ให้มันต่างกันนะครับ เพิ่มขนาด นี่ครับกระเบื้องก็เข้าแล้วนะครับหลังนี้รัตนบุรีนะครับ กระเบื้องเข้าแล้วนะครับฉาบเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ช่างก็กำลังเนี่ย ทำฝ้าทำอะไรครับ ช่างแอร์เขากำลังจะมาติดแอร์ เป็นแอร์หลุมนะครับเดี๋ยวจะแก้แอร์นะครับ แอร์จะเอามาไว้ตรงกลางนะครับเพราะว่าช่างแอร์เขามาติดผิดนะครับติดผิดตำแหน่งนะครับจริงๆต้องเอาไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวประมาณ10 โมงนะครับเดี๋ยวเขาจะเข้ามาแก้ให้นะครับตรงนี้ เนี่ยเป็นห้องยาวไปนะครับ เป็นห้องลักษณะยาวไปตรงข้างหลังบ้านนี้ หลังนี้ก็3 ห้องนอน2 ห้องน้ำเหมือนกันนะครับ นี่ครับอันนี้คือ ห้องนอนที่1นะครับ อ๋ออันนี้เป็นทีมงาน built-in นะครับ ทีมงาน built-in เข้ามาทำตู้นะครับนี่ครับมีไม้มีอะไรเข้ามาทำตู้ กำลังเตรียมไม้ทำตู้ built-in ครับอันนี้เป็น built-in พี่ built-in ไม้หนาตึบเลย ช่างนาย built-in ใช่ไหม นี่ครับทรงบ้าน ช่าง built-in กำลังเตรียมไม้ต่างๆนะครับเนี่ยเยอะมากนะ นี่น่าจะ built-in ทั้งหลังเลยครับหลังนี้ นี่ครับลูกค้าทำ built-in ทั้งหลังนะครับ ไม้เยอะมาก อันนี้เป็นห้องนอนที่3นะครับห้องนอนที่3จะอยู่บริเวณนี้ครับมีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำในตัวก็นี่ครับ ห้องน้ำที่3มีห้องน้ำในตัว ตรงนี้เป็นห้องพระนะครับ ลูกค้าทำเป็นห้องพระอยู่บริเวณตรงกลางนะครับห้องพระมีหลุมแบบนี้ด้วยเท่ดีแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำที่สองนะครับห้องน้ำที่สองอยู่บริเวณนี้นะครับ
เต็มเลยไอ้
ห้องน้ำรวม
นี่ละ อันนี้พี่โอ๊ตแล้วโทรบอกเหรอ
อันนี้
ผมว่าสิย้ายมาตรงกลางแล้วก็ เฮ็ดฝ้า ครอบของ ครอบฉาบ
โอ้คุยกับเพื่อน เดี๋ยวผมง่ายให้เราแบบว่าไอ้เราจะปูมองได้ก่อนยังของให้เรายังมีคนยิงกัน
ครับตรงหน้าบ้านก็เป็นระแนงแบบนี้นะครับ แนงฝ้า ระแนง กระเบื้องก็เข้าแล้วฉาบเสร็จแล้วต่อไปก็นี่นะครับต่อไปก็จะลง
แล้วแต่
ต่อจากงานนี้ก็กระเบื้องเข้าแล้วครับพอ built-in
ถ้าพวกนี้มัน
เข้าที่เข้าทางเสร็จปุ๊บแล้วก็เอากระเบื้องมาใส่
ร่วมของร่วมอย่าง แต่ว่าลาดนี่
ห้องนอนห้องนี้โอ้บ้านหลังนี้มี3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับไม่ใช่3บ้านนี้มีทั้งหมด3ห้องน้ำนะครับ อีกห้องน้ำหนึ่งก็อยู่บริเวณนี้ครับ อยู่ในห้องนอนหน้าบ้าน มี3ห้องนอน อันนี้เราจะย้ายแอร์นะครับย้ายจากตรงนี้มาตรงกลางนะครับคือช่างแอร์เขาติดผิดครับ แล้วก็จะทำการทำฝ้าใหม่ครับ แก้ได้ครับนี่ แก้ได้สบายๆครับอันนี้เป็นแอร์ติดผนังนะครับด้านบนครับมันติดผิดตำแหน่งครับ
สองฟังแล้ว
เราก็จะย้ายมาอยู่บริเวณตรงนี้ตรงกลางนี้ครับมันจะได้ดูสวยงามนะครับ เดี๋ยวรอช่างแอร์มาแก้ให้ครับ แล้วเราก็ตีฝ้าให้ลูกค้าใหม่นะครับ ไม่ยากครับตอนนี้สบายๆ บ้านนี้ก็ทรงเดียวกันกับคล้ายๆนาไอ้ใหญ่นะครับ คล้ายๆที่บ้านสีน้ำตาลทรง สีมินิมอลนี้นะครับทรงเดียวกันนะครับ แต่ว่าขยับ ปกติกระโถงนี้มันจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับนี่ก็ขยับมาฝั่งนี้ แล้วตรงนี้เป็นห้องพระครับห้องพระอยู่บริเวณกลางบ้านนะครับห้องพระลูกค้าเนี่ยออกแบบมาสวยมากนะครับ ดูในรูปแล้วสวยมากนะครับ ห้องพระอยู่บริเวณนี้ ห้องน้ำรวมมี3ห้องน้ำเลยนะบ้านนี้
31.2 เลย 31.2
นี่ครับช่างก็ ออกแบบวางแผนไว้นะครับเนี่ยที่ลูกค้าเยอะมากครับด้านหลัง
ของนี่มันมียัง
ตรงนี้มีบันไดลงหลังบ้านนะครับ2ชั้น2ฝั่งบันไดห้องครัวกับบันไดตรงนี้ครับ มีที่เยอะมากสร้างบ้านอีก 3-4 หลังนะครับข้างหลังบ้าน ทำรั้วทำอะไรเรียบร้อยนะครับที่บ้านลูกค้า
เพราะว่า
เดี๋ยวพาเดินรอบบ้านนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ห้องครัวนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าทำนะครับลูกค้าก็ต่อเติมเกือบทุกหลังนะครับ ต่อเติมเพิ่มอีกเกือบทุกหลังเลยนะครับเพราะว่าอยากได้เพิ่มอยากได้อะไรเพิ่มครับเพราะว่าราคาต่อเติมนะครับเราให้ราคาพิเศษนะครับ ถ้าลูกค้าต่อเติมเราจะให้ตารางเมตรที่ต่างจากตัวบ้านนะครับ ราคาคนละราคากับราคาตัวบ้านนะครับต่อเติม จะถูกกว่าเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ ถูกกว่าตารางเมตรบ้านเกือบครึ่งหนึ่งครับ ลูกค้าก็เลยเลือกต่อเติมกับเราเลยท่านทำทีเดียวเสร็จเลยครับ ก็ไม่ต้องไปเลือกช่างอื่นถ้าช่างอื่นก็เดี๋ยวได้เสียเงินเพิ่มอีกหนักกว่าเดิมครับเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นต่อเติมครัวครับที่เห็นส่วนใหญ่ แล้วก็เพิ่มโรงรถเพิ่มครัวประมาณนี้ แต่ส่วนมากเป็นครัวนะครับที่เพิ่มมาเกือบทุกหลังครับ เนี่ยแถวรัตนบุรีมาดูได้นะครับ รัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับใครที่อยู่สุรินทร์นะครับ อยากมาดูผลงานของเราเข้ามาดูได้นะครับหรือว่าไม่สะดวกมาดูก็ดูที่ไลฟ์สดผมได้นะครับ ดูติดตามที่เพจได้ดูไลฟ์สดได้ เนี่ยกระเบื้องที่เราใช้ก็แบบนี้ครับ กระเบื้องเราจะให้ตารางเมตรละประมาณ250 บาทต่อตารางเมตรนะครับ กระเบื้องสำหรับกระเบื้องนะแต่ว่าถ้าอยากได้ราคาที่สูงกว่านั้นก็เพิ่มจาก250มาได้ครับ สมมติลูกค้าตารางละ300 400ลูกค้าก็เพิ่มไปตามบวกตามจาก250ไป เอา300ก็บวกไป50 บาทต่อตารางเมตรนะครับลูกค้าก็บวกไป นี่ครับก็กระเบื้องก็เข้าแล้วก็รอช่างยูอินรอช่างกระเบื้องกำลังเดินทางมา หรือว่าช่างกระเบื้องมาแล้วแต่ว่ายังไม่เข้างานตอนนี้
ไปซื้อกระเบื้องอยู่
เขารอ ไปซื้อกระเบื้องเพิ่มอยู่ แล้วก็กำลังสั่งทรายสั่งปูนอะไรมา ก็เริ่มปูวันนี้ครับวันแรกครับช่างกระเบื้องเพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้ครับเพิ่งเดินทางมา อันนี้ก็เดี๋ยวพาดูเนี่ยช่างทำงานไปด้วยครับ เดี๋ยวพาดูช่างทำงานไปนี่นะครับว่าทำอะไรยังไงครับ ก็แต่วินข้างหลังนะเยอะ
อืม
ไม้เอามาแบบเพียบเลยอ่ะดูดิ หนาตึ๊บเลย ดู ก็เลยประมาณหนามากตอนนี้เนาะดูดิหนามากความหนาของไม้ นี่ built-in มีฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม้เพียบเลย ลูกค้าจะ built-in ข้างหลังชอบนะบ้าน built-in ข้างหลังมันจะดูแบบ เป็นแบบแนวเดียวกันหมดเนี่ย ถ้าแบบเราไปเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์มาก็ต้องเลือกนิดนึงให้มันเข้ากันนะครับ ถ้าเลือกมั่วเลือกสีที่มันไม่เข้ากันบ้านมันก็จะไม่ค่อยสวยครับ พยายามเลือกให้มันแบบไปในทางเดียวกันหรือว่าในสีทางเดียวกัน สมมติโซฟาเป็นหนังแต่ว่าอันนึงเป็นไม้มันก็ไม่ค่อย ตรงโต๊ะข้างหน้าเป็นสีนึงไงโซฟาเป็นสีนึงมันไม่ค่อยเข้ากันก็เลยให้แบบแนวเดียวกันนะเข้ากัน ตอนนี้ก็ ในห้อง เนี่ยเขาก็จะตีบล็อกเป็นตู้อย่างนี้ครับ แต่จริงๆเขาออกแบบไว้แล้วนะครับว่าตำแหน่งอะไรอยู่ตรงไหนครับแต่นี่คือเขามาวางมาตีตู้ไว้ครับ สวยนะ พอประกอบแล้วมันเป็นร่างปุ๊บเข้าที่เข้าทางมันก็จะ เป็นสัดเป็นส่วนดีนะครับสำหรับการบิวอินนะครับ ถ้าลูกค้าไหนลูกค้าท่านใดนะครับอยากได้งานบิวอินนะครับเราก็มีช่างให้เลือกนะครับหลายท่านนะครับในทีมงานของเรานะมีถึง3เจ้ามี3-4 เจ้าประมาณนี้ที่เราหาไว้นะครับ อันนี้ก็สวย อันนี้น่าจะคนที่ทำที่เดียวกันกับขอนแก่นนะครับ บ้าน อะไรนะน้องเอ็มออนนะครับบ้านแม่เอ็มออนที่ทำบิวอินห้องครัวสวยๆครับ
บ้านแม่เอ็มออน
อันนี้ช่างเดียวกันนะครับ ก็บ้านตอนนี้ก็ช่างกระเบื้องก็เข้ามาก็ปูกระเบื้องต่อ แล้วก็พอปูกระเบื้องเสร็จก็จะ สีกับกระเบื้องก็กันได้ครับเดี๋ยวสีก็เข้ามาลงรองพื้นก่อนนะครับตอนนี้คือฉาบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาลงสีรองพื้น ทำการ skim coat ลงสีรองพื้นนะครับ ในระหว่างลงสีก็ถ้าปูกระเบื้องเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็จะมีการปูพื้นไว้ติดกระเบื้องไว้ไม่ให้เลอะสีนะครับ ถ้าเลอะก็สามารถเช็ดออกได้ครับแต่ว่าเราจะมีแผ่นกระดาษ แปะปิดไว้
ลูกฟูกลูกฟูก
เป็นลูกฟูกนะครับปิดกระเบื้องไว้ไม่ให้สีมันเลอะนะครับ ก็ใกล้แล้วครับหลังนี้ก็มาประมาณ 60% แล้ว 60-70% แล้วแป๊บเดียวก็มาอีกรอบหน้าก็เห็น